อากาศเสียโคตรระเรื ha, really ful, ่อเลยใหญโตมโหฬารลมก็แรงมากจบลมโคตรแรงเลย Es Queremos anunciar que los servicios Er เ,เยนะครับที่เมืองเอลกาลาฟาเตประเทศอาร์เจนตีน่าคาสตาติดัควโลกใต้นะครับตอนนี้เรามาดูกาเซียที่มีใหญ่มากและเป็นมอร์ดกโลกครับแกจะแรงเหลือเกินแรงจริง

ครับท่านดูนะครับ